เจ้าของร้านสถานบันเทิงขอพูดบ้างปม ILLSlick เทงานไม่ขึ้นโชว์บนเวที จากกรณีสถานบันเทิงดังจังหวัดนนทบุรีจ้าง ILLSlick แร็ปเปอร์ดังมาเล่นที่ร้าน แต่มีปัญหาตอน sound check จนแร็ปเปอร์ดังไม่ขอขึ้นเล่น ด้าน ILLSlick บอกว่าทางร้านพูดจาเหยียดหยามศิลปิน และนำไปเปรียบเทียบกับศิลปินอื่น จนทางร้านโดนโจมตี ล่าสุดทางร้านขอออกมาปกป้องสิทธิ์หลังได้รับความเสียหายอย่างหนักผ่านรายการโหนกระแส โดยหุ้นส่วนร้านทั้งสองคนเล่าประมาณว่าเป็นแฟนคลับของ ILLSlick มาตั้งแต่เด็กเลยจ้างมาเล่นที่ร้าน ตกลงค่าตัวกันที่ 450,000 บาท และทาง ILLSlick เขาแจ้งมาเพียงแค่อย่างเดียวว่าสเปคของเวทีต้องได้ตามขนาดมาตรฐานที่กำหนด ซึ่งพวกตนก็ต่อเตรียมเวทีให้จนตรงตามที่ต้องการ และทางคุณอาทิตย์ได้เล่าว่าขณะที่กำลัง sound check ทางวง ILLSlick ก็ได้เข้ามาเช็คด้วย โดยคุณอาทิตย์ได้ต่อระบบเสียงทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้ว สักพักมีคนมาตามกลับมาดู แล้วเห็นว่าทีมงาน ILLSlick เอาไมค์ไปจ่อที่ลำโพงเพื่อเช็คไมค์หอนหรือไม่ จึงวิ่งเข้าไปบอกวิธีแก้ว่าถ้าอิลเดินเข้ามาใกล้ลำโพงตัวซ้าย ให้ pan เสียงไปออกลำโพงขวาทำให้เสียงลำโพงซ้ายเบากว่า ก็จะแก้ปัญหาได้ ซึ่งทำให้ทาง ILLSlick ไม่พอใจ เดินออกจากร้านไปตอนนั้น เหลือแต่ทีมงานที่คุม sound และก็ได้คุยกับทีมงานว่าเป็นวิธีแก้ที่เขาใช้กันสากลทั่วโลกบอดี้สแลมวงซิลเขาก็ทำกันแบบนี้ ไม่ได้จะเอาศิลปินมาเปรียบเทียบกันเรื่องการแสดงแม้แต่น้อย ซึ่งอาจเป็นไปได้ว่าทาง ILLSlick ได้ฟังความเพียงแค่ข้างเดียว และไปเล่าต่อ ไม่รู้ว่าเล่าไปแล้วเกิดความเข้าใจผิดหรือเปล่า ทางหุ้นส่วนกล่าวว่าปัญหาที่เกิดขึ้นไม่เคยติดต่อมาพูดกันเลยสักคำมีปัญหาอะไรทำไมไม่มาคุยกัน ตอนแรกไม่คิดจะออกมาสู้อะไรเลย เพราะว่าเราก็ชื่นชอบพี่เขา ยืนยันว่าทางร้านได้ทำตามมาตรฐานที่ร้องขอมาทุกอย่าง อุปกรณ์อะไรก็ครบ และขณะนี้ทางด้านทนายตั้มก็ได้เข้าแจ้งความไว้แล้ว ส่วนเรื่องค่าตัว 450,000 บาทที่รับไปแล้วไม่แสดงก็คืนให้ทางร้านจะมาอ้างว่าทางร้านผิดสัญญา อาจจะต้องมาว่ากันด้วยทางกฎหมาย ทางด้านเจ้าของร้านยืนยันว่าไม่ได้มีการเหยียดหยามศิลปินอย่างแน่นอน และได้มีการแจ้งความทาง ILLSlick ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ